กินข้าวอิ่มยัง
กูไม่พัฒนาอะไรเลยเหมือนเดิมทุกอย่าง
นี่กับข้าว ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคน ที่ช่อง YouTube ดาว CAY Channel ค่ะ
เอาตะไคร้ใช่ไหมตะไคร้อะไรวะ
1 ถึง 6
นี่โอ
ปวดหา
ดูดิเขาใส่เสื้อสีแดงเป็นทีมหนีลงทีมเลยเดียว
ก็ไม่รู้นี่ว่าจะใส่เสื้อสีอะไรมา
ดู
เดี๋ยวใส่เสื้อกีฬาสีมาเอาบ้าล่ะ
ถ้าวันไหนว่าง
ใช่ดูใส่สีแดงมาก็เปลี่ยนสี
เอ็งเคยไปอ่านปะ
ฮะ
เอ็งเคยไปอ่าน
วันนี้ก็อยู่ที่ช่องนี้นะคะ นี่คือคุณเบียร์
ต้องถ่ายฉันเลยนะ แต่ทำผมให้หน่อยดิ
สวยเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่สวยมาก
ใช่ไหมสวยนะ
โฟกัสเสื้อสีน้ำเงิน เขาคือ
ตัวกินเปล่ากินน้ำด้วยกันมั้ย
เสื้อแดงเลยดูดิ
กัน
เสื้อแดง
ตัวแก้วนี้นะ
ทำอะไรอยู่คะ
เอาให้หน่อยเร็วๆมันไอ้นี่แล้ว
กระเทียม โอ้ เนี่ยค่ะ ทอดอะไรกันอ่ะ แค่นี้กลัวโอ้ว่าไป ว่าไปเอาไป
ข้าลงใหม่เองเดี๋ยว
ไปอยู่ข้างนอกกันทุกคน
ใหม่
ผมพา
บ้านที่หลังนี้เลย กล้องทำไมกล้องเป็นแบบนี้กล้องไม่สวย แต่เขาชอบพี่ปานแค่คนเดียวเพราะว่าเขาไม่ค่อยถูกโต
พี่พงค่ะทุกคน ลิสา อย่าลืมกด subscribe นะคะทุกคน
เฮ้ยอย่ามาถ่าย น่ะกูว่าแล้วกูซับสไครต์ทั้งภาคเลยอย่าทั้งคลิป ยาวอะไม่เป็นไรคลิปยาวอะไม่ต้องซับสไครต์หลายรอบโอ๊ย
ไอ้สุด
ไอเบียร์กูพูดจริงๆนะเนี่ยกูไม่ได้โกหก กูถึงบอกไงว่าเทอมนี้กูจะชิล
เสื้อแดงทั้งแก๊ง
เสียใจเหรอกูเสียใจนะ
เสื้อแดงทั้ง
แกไม่พูดให้จ๋าฟังแล้วจ๋าจะต้องมาคุยกับกูไหมเนี่ย
ไปต่อ
ฮะแล้วจ๋าจะคุยกับกูไหมเนี่ย
มืดมากทุกคนเราจะบอกเลยทุกคนตอนเนี้ยไปดูส้มตำกันนะคะสุดแซ่บอีสานค่ะทุกคน
เฮ้ อย่าเพิ่งค่ะยังไอ้นี่หมูยังไม่สุกไงเนี่ย
มันยังไม่สุกเดี๋ยว
เดี๋ยวขอยีก่อน
ต้องใส่ก่อน
กินหมูดิบเหรอ เดี๋ยวหมูดิบวะ
EP 2บอกไป
อันนี้คือ EP 2นะคะทุกคน ใครอยากดู EP 1ก็ไปดูได้ นี่ค่ะ
น้ำมันเยอะจะได้อ้วนๆนะคะ
เลี้ยงสมบูรณ์ไงบ้านนี้
แบบนี้สมบูรณ์แท้ เหมือนเบียร์อ้วนๆ แล้วไอเบียร์มันกลับกับใคร
ก็มาเรามา
นะ
พ่อ
ไม่ตัวเองจะกลับกับใครไอเบียร์กลับแล้ว
ไหนๆก็ดูไหนๆทุกคนก็ดูคลิปนี้แล้ว
กลับตามเดิมเนี่ยก็ให้นั่นมันมาส่ง
อย่าลืม ไปดูคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน EP ต่อไปเป็น EP ที่3อยากรู้ว่าไปที่ไหนก็ไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube ดาว CAY Channel
ค่ะ
บอกชื่อเฟซเปล่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ ปิดขอปิด
เดี๋ยวเราตั้งชื่อเฟซไว้นะคะทุกคน
ก็ใหญ่
ผัดเข้าไปผัดผัดผัด
มันเค็มก่อนเนี่ย มันจะอะไรเค็มนะออกเค็มแล้วนะ
ข้าวผัดทำไมมัน
เอมันออกเค็มแล้วนะข้าวอะค่ะ
ดูข้าวผัดสิโอ้โห
เอาน้ำตาลเอาผงชูรส
รายการกินเนาะใครเอา
ดูเดี๋ยวโอ้โห เต้นเลยเบียร์
อันนี้แก้วใครวะน่าจะเป็นแก้วเขาใช่ไหมที่ว่าค้าง
เต้นเลย
ขวดไว้อะ
อันนี้
อิวหน้ากู
ไม่ใช่เหรอ
กำลังกินข้าวค่ะทุกคน
ของเราของเราสองคนดิ
กำลังกินข้าว
มีเด็กบอกว่าที่จีนไง
เอาค่ะ
ที่จีนคือชอบลิซ่าใช่ไหมแต่เกาหลีไม่ชอบลิซ่า
ยังไม่ได้กินข้าวค่ะทุกคน
ลิซ่าดังในยุโรปในไทยแล้วก็จีนแต่ว่าในเกาหลีไม่ค่อยดัง
ต้น เอาข้าวเยอะไหม
เราจะมาชิมข้าวกันนะคะ
มาจีนก็กูจะดังอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
ถ้ามึงอยู่หอเดียวกับกูอะมึงอาจจะลำบากนิดนึงไปเลยไหม ว่ากูจะเอาพวกผักพวกอะไรไป
ของแปะสิวนี่เด่นมาก
มันบ้าเกาหลีมันบ้าเกาหลีไม่ต้องห่วงที่บ้านกูก็แปะเต็มตู้แล้ว
เฮ้ย ไม่รู้ดิแต่กูไม่เท่าไหร่กับเกาหลีวะ
กูจะเอาผักไปปลูกหลังบ้านเอ้ยหลังหอหลังห้อง
ผัก
ผับ
ผักผัก
มึงพูดผับดิ
ว้าว
เขาดีว่าผัก
กูได้ยินว่ามันจะไปพากูไปผับ
เฟรม
กูไม่ไปหรอกผับอ่ะ
เฟรม
ฮะมึงจะมาถ่ายตอนไหนสิ
แต่กูรู้มึงอยากไปผับเกาหลีจริงๆ
เบียร์
ไม่ไปผับ
เขาบอกว่าให้ไป
อ้า
อะไรวะที่
เห็นพี่คนนึง
ว
มึงบอกว่าอยาก
อ่ะที่ไปอยู่
ยั่วเลย
ไปที่คู่รัก
เกาหลีเขาบอกว่า
จ้
อะ
ถ้าอยาก
แล้ว
า
เจอผู้ชายหล่อๆให้ไปที่ผับตอนคืน
เขาไปไอ้นี่อะ อะไรวะให้ไปคล้องกุญแจที่ไหนนะที่เกาหลีเขาเรียกอะไรนะเกาะอะไรนะ
เดี๋ยวเราตั้งชื่อเฟซไว้เลยทุกคน
โอ้
เกาะนามิปะ
ไม่มึง
ไอ้ที่ไปคล้องกุญแจที่เกาหลีอะ
มึง
อย่าไปแฝงกุญแจมาก
ถ้ามันจะรักกันมันก็ต้องรักกัน
แล้วก็ต้องโยนกุญแจทิ้งอีก
อ๋อใช่ใช่
มันไม่เกี่ยวกุญแจคนกุญแจเลิกกันยังมีเลย
ไม่อยากโยนเลย
เออ ไม่ใช่ว่าจะเลิก
ปีกู